สวัสดีแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยาม พบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้รอบเช้าวันนี้ จิ้งจอกยังไม่จบตามหาปีกขวาต่อแม้คว้าลุคแมนมาร่วมทีมอเดโมราลุคแมนย้ายมายัง King Power Stadium แล้ว แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าจะเป็นนักเตะที่ตอบโจทย์ของเลสเตอร์ซิตี้สำหรับปัญหาในตำแหน่งปีกขวาของทีมในซัมเมอร์ โดย ห้า ซีซั่นที่ผ่านมาเลสเตอร์ซิตี้พยายามแก้ปัญหาของพวกเขาในตำแหน่งนี้อเดโมราลุคแมนกลายเป็นนักเตะตำแหน่งปีกรายที่สี่ที่เซ็นสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงหลายปีเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยยืมตัวมาจากอาเบลไรซิกและหวังว่าจะช่วยแก้ไขปัญหานั้นในช่วง เก้า เดือนที่เขาอยู่กับทีม แต่ถ้าอเดโมราลุคแมนสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในตำแหน่งปีกขวาและพัฒนาตัวเองเป็นตัวหลักของเลสเตอร์ซิตี้การเจรจากับไรซิกด้วยการซื้อขาดในเวลาอันใกล้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่จากประสบการณ์ที่ผ่านมาได้บอกเราว่าสิ่งนี้จะไม่ง่ายขนาดนั้นโดยนักเตะสามคนล่าสุดที่เซ็นสัญญามาเล่นในตำแหน่งปีกขวาสองคนคือราชิแกซานและเซกิตอุนแดยังทำได้ไม่ดีพอ ในขณะที่อีกหนึ่งคนคืออายุเซเปเรสถือว่าทำได้ดีในตำแหน่งที่เจ้าตัวไม่ถนัด แม้ว่าเบรนแดน ร็อดเจอร์จะส่งเข้าลงสนามเป็นตัวจริงในตำแหน่งปีกขวาช่วงเริ่มต้นฤดูกาล ลุคแมนเองก็อาจได้ลงเล่นในตำแหน่งที่เขาไม่ถนัดเช่นกัน โดยปกติได้ลงเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายอย่างสม่ำเสมอ แต่โอกาสที่เขาจะเข้ามาแทนที่ฮาวิบานหรือแม้แต่ในการเป็นตัวสำรองในตำแหน่งนี้ของฮาวิบานก็น้อยเต็มที ดังนั้นตำแหน่งที่ดีที่สุดของลุคแมนจะเป็นตำแหน่งตัวรุกริมเส้นฝั่งขวาของทีม โดยที่เขาเคยเล่นในตำแหน่งนั้นมาก่อน แต่การจะยึดตัวจริงของเลสเตอร์ซิตี้เขาอาจจะต้องเล่นให้ดีกว่าที่เขาเคยทำได้จากตำแหน่งนั้น ยังมีข้อดีเกี่ยวกับลุคแมนสถิติการเล่นของเขานั้นดีมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระหว่างการยืมตัวครั้งแรกที่ไรซิก หรือแม้แต่ฤดูกาลที่แล้วกับทีมฟูลแลมที่ตกชั้นหลังจากนั้นสำหรับการเซ็นสัญญายืมตัวในวันกำหนดเส้นตายตลาดซื้อขายนักเตะดูเหมือนว่าเขาจะเหมาะกับเลสเตอร์ซิตี้แต่นักเตะกองหลังหลายคนภายในทีมกลับรู้สึกว่าริคาโดเปร่าแบ็คขวาของทีมเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับตำแหน่งปีกขวาบ่งบอกว่าเขาไม่ได้มีผลงานที่ดีในตำแหน่งปีกที่แฟนบอลคาดหวังว่าสโมสรพวกเขาจะเซ็นสัญญาซื้อขาดในช่วงซัมเมอร์หน้า จากเงื่อนไขในการซื้อลุคแมนในสัญญายืมตัวและมีออปชั่นในการซื้อขาดด้วยแต่เลสเตอร์ซิตี้ก็อาจจะเลือกที่จะไม่ดำเนินการตามนั้นเหตุผลที่ลุคแมนมีโอกาสจะได้สัญญาถาวรมากกว่าทีมอื่นก็คือเขาคุ้นเคยกับพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างดีดังนั้นลุคแมนจึงอาจใช้เวลาไม่นานในการปรับตัวให้เข้ากับระบบการเล่นของเลสเตอร์ซิตี้แต่มีความรู้สึกว่าเบรนแดน ร็อดเจอร์ไม่ค่อยพอใจกับนักเตะลักษณะนี้และแทคนิคสำหรับการเล่นให้กับทีมของเขาแม้ว่านักเตะเหล่านั้นจะมีความสามารถที่เห็นได้อย่างชัดเจนก็ตามทีก่อนหน้านี้นักเตะพรสวรรค์สูงนั้นได้รับการพิสูจน์แล้วที่มาร์เซยซึ่งเขายิงได้สามประตูในสามเกมและการที่เดมบาราเกทำสองประตูให้กับเอเวอร์ตันจนได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกประจำเดือนสิงหาคมและหากทีมเลสเตอร์ซิตี้ไม่สามารถหานักเตะลักษณะแบบนี้ได้ยิ่งทำให้ทีมดูแย่ลงไปอีก พวกเขาอาจหวังให้ลุคแมนเป็นนักเตะแบบนั้น แต่ถึงแม้ว่าเขาจะเล่นได้ดีสโมสรก็อาจจะมองหานักเตะจากทีมอื่นแทน และที่กล่าวไว้ลุคแมนเป็นการเสริมทัพที่ดีที่สุดในสถานการณ์ของทีมด้วยงบประมาณจำนวนมากที่ได้ถูกใช้ไปเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมในตำแหน่งอื่นๆแล้ว ถ้าเหตุการณ์ภายในทีมไม่ซ้ำรอยปีนี้ตำแหน่งปีกขวาของทีมจะเป็นพื้นที่ที่ชัดเจนสำหรับการลงทุนในซัมเมอร์หน้า เว้นแต่อาการบาดเจ็บที่เซนเตอร์แบ็กของเลสเตอร์ซิตี้จะกลับมาเล่นงานทีมอีกครั้ง ดังนั้นอาจเป็นไปได้ว่าเลสเตอร์ซิตี้จะกลับไปเล็งเป้าหมายเก่าที่พวกเขาเคยทำมาก่อน ในบรรดาผู้เล่นทั้งหมดที่มีข่าวเชื่อมโยงกับเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา มีโนนิมาดูเอเก้ของ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนดูเหมือนจะมีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุด ในฐานะที่เขาเป็นดาวรุ่ง และเป็นนักเตะชาวอังกฤษถนัดเท้าซ้าย เล่นในตำแหน่งปีกขวาด้วยความเร็ว มีความสามารถเฉพาะตัว และการทำประตูที่ยอดเยี่ยม การเจรจาเรื่องการย้ายทีมของมาดูเอเก้ในช่วงซัมเมอร์นี้ยุติลง หลังจากที่นักเตะได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทีมต้นสังกัด แต่ความคิดเห็นล่าสุดของเขาชี้ให้เห็นว่าการย้ายทีมไม่ได้เป็นปัญหาในฤดูกาลหน้า เขาได้พูดถึงความปรารถนาที่จะกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกและความไม่อดทนในการที่จะได้ในสิ่งที่เขาไม่ต้องการ เขาได้กล่าวว่าการอยู่ที่ พี เอส วี คือการตัดสินใจที่ดีที่สุดในซัมเมอร์นี้ เขายังเริ่มต้นฤดูกาลนี้ด้วยฟอร์มที่เฉียบขาดอย่างมาก โดยยิงไป หก ประตูจาก สิบ เกมแล้ว แล้วยังมีฟรานซิสโกติงเกาที่เลสเตอร์ซิตี้พยายามดึงเข้ามาจากบาร์เซโลนาเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว แต่กลับถูกปฏิเสธไป และคราวนี้ก็โดนวูฟตัดหน้าคว้านักเตะไปร่วมทีม ซึ่งอาจมาจากความสัมพันธ์ระหว่างนักเตะโปรตุเกสและฮอร์เก้เมนเดสอาจมีส่วนช่วยเจรจาการตกลงนี้ได้ แต่เขาได้ถูกยืมตัวมาที่นั่นเท่านั้น และความคืบหน้าของติงเกาจะถูกติดตามผลงานตลอดทั้งฤดูกาลนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการค้นหาผู้เล่นสืบทอดที่คู่ควรกับการมาแทนที่ริยัดมาเรสที่ใช้เวลาตามหามันเป็นเวลานาน และยังไม่สิ้นสุดของทีมเลสเตอร์ซิตี้ นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการตามหานักเตะในตำแหน่งปีกขวาที่เป็นปัญหาของทีมจิ้งจอกสยามมาเป็นเวลานาน แม้ว่าทีมจะสามารถคว้าอาเดโมราลุคแมนมาร่วมทีมแล้ว แต่ก็อาจจะยังไม่ตอบโจทย์สำหรับเบรนแดน ร็อดเจอร์ก็เป็นได้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้รอบเช้า สวัสดีครับ